สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายนครับ จากแผนที่อากาศนะครับจะเห็นได้ว่าประเทศไทยมี ร่องความกดอากาศต่ำ เป็นร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณทางภาคใต้ตอนบนกับภาคกลางตอนล่างนะครับ โดยมี พายุไต้ฝุ่นคันเมกีที่ตอนนี้เคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์และกำลังเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับ โดยคาดว่าจะเคลื่อน ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามนะครับภายในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้แล้วก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับครับ แต่ก็จะส่งผลต่อสภาพอากาศของประเทศไทยครับ โดยจาก ภาพการเคลื่อนตัวของพายุนะครับ วันนี้ก็จะเห็นว่าอยู่ลงสู่ทะเล ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วนะครับ เมื่อขึ้นสู่ประเทศเวียดนามก็จะอ่อนกำลังลง แล้วก็จากพายุไต้ฝุ่นก็จะเป็น พายุดีเพรสชันแล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำ กำลังแรงตามลำดับครับทำให้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในวันที่ เจ็ด และ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วนวันที่ หก อาจจะเริ่มมีฝน มากขึ้นครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว เมฆและลมก็จะถูกดูดไปตามร่องมรสุมแล้วก็ไปเข้าสู่ตัวพายุนะครับทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันนี้มี เมฆน้อยนะครับ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นก็จะเห็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ แทบจะไม่เห็นกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับทำให้ในตัวการพยากรณ์อากาศของวันนี้ให้ฝนน้อยนะครับ ฝนร้อยละสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนบ้างบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาครับ ก็ขอให้ประชาชน ติดตามข่าวสภาพอากาศของตัวพายุนะครับ ว่า จะอ่อนกำลังลงหรือว่ามีกำลังแรงขึ้นนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน